สวัสดีครั้งครับ วันนี้เปิดจอขึ้นมาเห็นทองอลาม ผู้ที่ได้ชมก็น่าจะเป็นผู้ที่โชคดีนะครับ ที่ท่านดูนี่คือคะแนนเปียกทองนะครับ พิมพ์คะแนนปกโพ ท้องตลาดไม่มีครับผมยืนยันให้นะครับ นะอันนี้คือให้ท่านดูนะครับดูด้านหลังนะครับ นะ วจ นะคุดสร้างสองสี่หนึ่งศูนย์นะครับ เปียกทองประมาณห้าหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะอันนี้ดูแล้วก็ชม อันนี้แม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์นี่นี่แม่พิมพ์ นะครับแม่พิมพ์ ข้างหลังโล่ง เพราะว่าเขาบันทึกไว้ ตรงข้างหน้านี้นะครับ นะอันนี้ก็เดี๋ยวจะเอา อันนี้มาให้ดูนี่ อ่า เห็นไหมครับ อาจจะโพหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับ นะอันนี้ก็เป็นทดลองพิมพ์ทดลองพิมพ์ ทดลองพิมพ์ ดูองค์จริงบ้าง นี่องค์จริง นี่ ก็พระก็ออกจากบล็อกมันนะฮะ นี่เป็นทองนะฮะเป็นทอง เป็นพิมพ์ปกโพ เนื้อปูนผสมเนื้อดินนะครับ นี่ให้ดูด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบรรจุให้ให้ตรงตรงเป๊ะอ่าเห็นไหมครับ มีทองทองก้อนเบลเลอร์เลยนี่นี่นะครับมวลสารอื่น นะนี่นี่ดิน อ่าดินเจ็ดโป่งเขียว นะครับ อ่าเรื่องดินนี่ผมยังไม่ชำนาญนะฮะเดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกสักพักหนึ่ง นะครับอ่า ก็อยากให้ท่านชมดูนะครับ แล้วก็จะมีแม่พิมพ์แม่พิมพ์ตัวตัวเมีย นะครับแม่พิมพ์ตัวเมีย แม่พิมพ์ตัวผู้ นะครับเพราะว่าการสร้างพระเนี่ย ทำแม่พิมพ์ตัวผู้ตัวเดียวก็ปั๊มแม่พิมพ์ตัวเมียได้เป็นพันเป็นหมื่นแล้วนะครับ อันนี้ก็อยากให้ท่านชมเป็นชุด ต่อไปเนี่ยนะครับจะเอาแม่พิมพ์ที่เป็น ปั๊มจากแม่พิมพ์ตัวผู้มาให้ท่านชมนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ